โตโยต้าวีโก้นะครับ มีเสียงดัง นี่ไดชาร์จนะครับ ชาร์จแล้วก็นะครับ มีเสียงดัง ไฟรูปแบตโชว์ มูเล่ไดชาร์จ มูเล่วันเวย์เสียนะครับ มูเล่ไดชาร์จวีโก้ ตัวนี้เป็น Vigo Champ นะครับ หมุนแต่มูเล่แกนไม่หมุนนะครับ มันเป็นมูเล่วันเวย์นะครับ ปกติจะหมุนได้ด้านเดียว นี่หมุนได้ทั้งสองฝั่ง หมุนแต่มูเล่แกนไม่หมุน ลูกปืนเสียนะครับ <coughs> ต้องเปลี่ยนมูเล่ใหม่ ถอดออก ในมูเล่เก่านะครับ ที่ตัวใหม่แบบธรรมดา ไม่มีลูกปืน เปลี่ยนมูเล่ไดชาร์จใส่เข้าไปแล้วนะครับ มาติดเครื่องลองดู นี่นะครับ ไฟรูปแบตหายเรียบร้อย เสียงที่ดังก็หายไป จบครับผม